สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า
มาเติมความอร่อยกับร้านอาหารญี่ปุ่นสุดปังที่ตั้งอยู่ป่าตองภูเก็ต ต้องแวะมาสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นบูชิโดบูชิโด Japanese Restaurant at ป่าตองบีชที่เนรมิตเมนูสุดปัง พร้อมโชว์การแร่เนื้อแซลมอนนำเสนออาหารที่เรียกว่าเป็น signature พร้อมสไตล์การแต่งร้านแบบไม่เหมือนใคร บริหารงานโดยผู้บริหารคนเก่ง คุณสุมนมานวัยกิจการ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือธุรกิจอาหาร และเครื่องดื่มบริษัทแคโรไลนาบลูจำกัด และประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามจีฮิลส์จำกัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุมนมาน วยกิจการนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจของในเครือบริษัทของสยามจีฮิลแล้วก็ไทยไทยจีฮิลจำกัดนะคะ ที่กลับมาเปิดในช่วงการกลับมาของการเปิดประเทศนะคะ ในหลังจากเราหายไปจากโควิด สอง ปีที่ธุรกิจหลายๆอย่างปิดไป แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าร้านบูชิโดะค่ะ เราก็จะมีร้านอาหารเอ่อจะมีอาหารแบบสไตล์ซูชินะคะ ก็มีซาซิมิ มีปลาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ grill เตาไทปันยากินะคะ หรือว่าเทปันยากินะคะ เอ่อก็จะมีโชว์อะไรต่างๆที่ที่มาจากเมนูของอาหารไทยปันต่างๆนะคะ แล้วทุกๆวันก็เด็กๆก็จะเชฟก็จะแล่ปลาทั้งตัวสดทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่เมนูที่นี่ก็จะเป็นเมนู ที่จะขึ้นจากไอเดียของเชฟนะคะ ก็จะให้เชฟออกออกเมนูใหม่ๆขึ้นมา เช่นพวกซอสพวกอะไรต่างๆ เมนูการ create หน้าตาของอาหาร ก็จะให้เชฟเป็นคนออกแบบ แล้วก็มีการ train อาหารก่อนที่จะออกเมนูเพื่อจำหน่ายค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ลูกค้าเนี่ยจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่ในระยะหลังเนี่ยที่เรากลับมาเปิดรอบนี้คนไทยจะเยอะกว่าต่างชาติ เราก็เลยต้องปรับเมนูอาหารให้ให้มันมีรสชาติเด่นขึ้นมานิดนึงให้คนไทยกินแล้วเอออันเนี้ยมันถูกปากคนไทยค่ะ คือพูดง่ายๆว่ามีเผ็ดหน่อยๆ อาจจะเป็นบางเมนูอย่างอย่างเอ่อ Lion King อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมี มีเอ่อกิมมิคของความเผ็ดนิดๆอยู่อะค่ะ ของที่นี่นะคะก็คือจริงๆแล้วของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ Food and Beverage นะคะ กลับมาต้องใช้คำว่ากลับมา เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาของโควิดนี้เราเราเงียบเลย แล้วก็เลยกลับมาเปิดอีกรอบนึง รอบนี้กลับมาเปิดก็ทำให้เป็นเครือของ Food and Beverage โดยเฉพาะ ในในของร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยร้านนี้เป็นร้านแรกตั้งใจให้เป็นร้านแรกเพื่อที่จะขยายสาขาต่อไปอะนะคะ ก็จะดูดูเขาเรียกว่าดูการเติบโตของภาคธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตด้วย ว่าในโซนไหนที่เราจะขยายได้ แล้วก็ ตอนนี้เริ่มที่ป่าตองก่อนค่ะ เริ่มที่ป่าตองก่อน
อย่าง feedback
ดีค่ะ ที่นี่ที่นี่โดยเฉพาะโซนหน้าหาดนี่ดีมาก ร้านบูชิโดเนี่ยถือว่าคนเยอะนะคะ ทุกทุกวันก็จะจะ ค่อนข้างจะดีกว่าร้านอื่นๆมีลูกค้าก็เรียกว่า flow เข้าออกทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราเปิดตอนนี้เราขยายเวลามาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ จนถึงตีหนึ่งค่ะ ซึ่งตามปกติแล้วร้านอาหารในในบริเวณใกล้บางลาต้องเรียกว่าถนนบางลา เพราะว่าเป็น entertainment zone แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใหญ่บริเวณนี้เราก็จะเปิดกันยันตีสองตีสาม เพื่อที่รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ ออกมาทานดึก เพราะว่าเวลาของประเทศไทยกับเวลาต่างชาติเขาจะต่างกันแล้วเวลาหิวของเขากับเวลาหิวของเรามันก็เลยต่างกัน มันก็จะขายได้รอบดึกเหมือนกันค่ะ เท่าที่สัมผัสตอนนี้นะคะ ค่อยๆขยับมากกว่า ค่อยๆขยับ เพราะว่า กลุ่มนักท่องเที่ยวตอนนี้ค่ะ เปลี่ยนไปจากกลุ่มเดิม เพราะหลายๆประเทศเนี่ยเขาเปิดให้ประเทศให้คนเข้าไปในประเทศเขา แต่เขาไม่ให้คนออกนอกประเทศเขา เราก็จะ มาต่างกันที่ที่เราเราของประเทศไทยเนี่ยเขาเปิดให้เราเข้าออกได้ มันต่างกันอย่างนี้ ก็กลายเป็นว่าคนในประเทศไทยเขาก็ไปเที่ยวที่อื่นบ้างเหมือนกันเพราะเขาอั้นเหมือนเหมือนต่างชาติมาบ้านเราแหละเขาก็ก็อยากเที่ยว
แสดงว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวก็เป็นคนไทยที่เยอะกว่าตอนนี้
ตอนนี้คนไทยก็มาเยอะค่ะ คนไทยเยอะนะคะ คนไทยต่างจังหวัดมาเยอะ แล้วก็ เอ่อ พอตอนนี้เริ่มมีอาหรับต้องเรียกว่าอาหรับกลุ่มอาหรับก็จะเป็น
อ๋อค่ะ
อย่างอาทิตย์เนี้ยวันสองวันเนี้ยก็จะเป็นซาอุก็จะเข้ามาเที่ยวบินแรกเข้ามาในประเทศไทย แต่น่าจะไหลมาภูเก็ตเยอะ
ค่ะ
อย่างเอ่อตอนนี้อาหรับในโซนหลาย ๆ ประเทศที่เขาเปิดให้ก็จะเห็นว่าเดินกันเกลื่อนเลย
ค่ะ
ก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ หลังจาก เขาเรียกว่าเจอโอไมครอน
ค่ะ
เมื่อประมาณ สองเดือนที่แล้วไหมคะ
ไม่นานนี้
ก็ทรุดไปเลยทรุดเงียบไปเลยจากโอไมครอน
อืม
แล้วก็ก็เนี่ยเริ่มกลับมาอีก เริ่มกลับมาดีขึ้นสถานการณ์ก็ดีขึ้น นักท่องเที่ยวก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูอ่ะ ช่วงช่วงเวลาช่วงเช้าๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขานอนพักผ่อนหรืออยู่ริมทะเล ถึงจะเป็นอาหรับแต่ว่าไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวไม่ได้ต่างจากจากยุโรปมากนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะที่ร้านเนี่ยก็คือเราจะลงทะเบียนไว้กับไทย Stop COVID อยู่แล้ว แล้วก็ ลูกค้าเข้ามาก็ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ลงชื่อนะคะ มีกระดาษปากกาให้ลงชื่อ แล้วก็ จะมีการล้างด้วยมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ส่วนพนักงานเนี่ยค่ะก็ เราจะบอกเลยกำชับเลยว่าจะต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ เก้าอี้โต๊ะบาร์ทุกอย่าง แล้วทุกครั้งที่เช็คบิลเปลี่ยนลูกค้าก็จะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ทุกโต๊ะค่ะ มีค่ะมีค่ะ พนักงานทุกคนตอนนี้ฉีดเข็มสี่หมดแล้ว
ค่ะ
ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยคือใครใครเข้ามาทำงานใหม่ก็จะถามก่อนว่าคุณมีวัคซีนหรือยัง ก็ถ้ามีกี่เข็ม ถ้าไม่ครบก็จะพาไปฉีดให้ครบค่ะ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่าเขาฉีดได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะบางคนเขาอาจจะแพ้หรือเขาอาจจะอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูเขาก่อน แล้วก็ คือแต่ถ้าเขาฉีดไม่ได้ก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมฉีดไม่ได้ แต่ก็ต้องระวังเขา ส่วนร้านอาหารบูชิโดะนะคะ ก็คือขายอาหารญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่หน้าโรงแรมลาฟอร่านะคะ ถนนทวีวงศ์หรือว่าถนนเส้นหน้าหาดป่าตองนะคะ ถ้าขี่มาเลยบางลาหน่อยนึงก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ให้สังเกตโรงแรมลาฟอร่า หรือว่าถ้าปักหมุดไม่เจอก็ปักหมุดโรงแรมลาฟอร่าจะง่าย เพราะจะอยู่ในพื้นที่ของโรงแรมลาฟอร่าเลยค่ะ เราก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงตีหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนธุรกิจอื่นๆนะคะ ก็จะมีร้านอาหารไทย ไทยยุโรปนะคะ เป็นไทยฟิวเป็นอาหารไทยยุโรปแบบฟิวชั่นนะคะ ชื่อร้าน Destiny นะคะ ร้าน Destiny จะอยู่ที่ซอยแสนสบายนะคะ ตรงข้ามกับซอยบางลาฝั่งถนนสายสอง หรือว่าด้านข้าง ห้างจังซีลอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่กำลังจะเปิดเพิ่มล่าสุดก็คือประมาณปลายเดือนมีนาคม ก็คือชื่อว่า Sandbox Restaurant แล้วก็ Sandbox Night Club นะคะ ก็จะมีสามที่ที่ที่กำลังทำกันอยู่ตอนนี้ ซึ่งจะอยู่ในเครือของบริษัททั้งหมดค่ะ